Sector Alpha secure. Eliminate. Objective Bravo clear. Sector Bravo captured. Keep neutralizing all enemy forces. Allied troops launching an assault on Objective Charlie 1.
เห็นไหมจ้องจับความร้อนแม่งมองทะลุสโมกอะ
Objective Charlie.
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
อ๋อ yeah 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 in a minute in the high level เทงทงเซงอันนี้ไปดีมองไม่ได้เซบีเออีโชโมโฮอันดาปาริบาโดกานาโชวิ่งมาแล้วก็เตะบอลไป ตัวนี้เป็นตัวที่ผมโคตรชอบ มันเป็นตัวที่แบบว่าโคตรน่ารักแต่อยากจะให้น่ารักกว่านี้ ก็ต้องไปที่ตะกร้า เอาเป็นว่าเราไปดูปืนกันดีกว่า อยากได้อ่ะ 4,500 ทุกคน เพราะฉะนั้นโปรดสามารถ donate ผมได้ใต้ล่าง description มาดูแต่งปืนก่อนที่จะไป donate ให้ผม แล้วถ้าใช้ดีใช้โดนใช้แจ่มใช้บาลังบาลังอะไรก็บอกกันได้ ของแต่งน้อยแต่รุนแรงยังลูกบวชเนี่ยผมใช้แค่อันนี้นี่ตัว AUG Vanguard Standard Balance แล้วก็กล้องจับความร้อนจริงๆ ทุกคนสามารถใช้กล้องได้หมดเลยตามถนัดตามสไตล์แต่ว่ามือแต่งเองนะ คนก็ไปเอาโค้ดใต้ description ได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืม donate ด้วยล่ะ 10 บาท 5 บาทก็ได้ โอ้โถช่วงนี้เนี่ยก็ปืนเนี่ยก็แต่งน้อยๆ100ลีลานะ นิ่งและรุนแรง นิ่งและรุนแรง อยู่ที่คนเล่นด้วยนะ คนเล่นยิงไม่โดนก็อีกเรื่องหนึ่งนั้นเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์กันเลยดีกว่านะทุกคนว่ามันจะเป็นยังไง เฮียลมไม่เห็นกู อ๋อเห็นกูละ โอ้โห ไม่ตายวะ เออ กว่าจะตาย
Barrage incoming.
โอ้โห
One is ours. Roger that. Artillery barrage incoming. Roger that. Artillery barrage incoming.
ล้มโอ๊ย ใครมาอยู่ตรงนี้วะ ล้ม ยะ เอาดิ เอาดิ ล้มสอง ล้มสาม ล้มสี่ ล้มห้า เฮ้ยกระสุนหมด
Be advised, enemy troops are attacking objective Alpha.
เกือบเก็บหมดแล้ว
Copy. Vehicles up to target location. Attacking objective Bravo 1. Advised. Enemy troops are attacking objective Bravo 1.
เฮ้ยจะล้มสามแล้ว เก็บสามล้มสามเอาดิมองทะลุเว้ย มองทะลุเว้ย มองทะลุเว้ย
Be advised. Enemy troops are attacking objective Charlie 1.
โอ้โหดงอะไรวะเนี่ย ดงอะไรวะเนี่ยล้มสาม มองทะลุเว้ยมองทะลุเว้ยมองทะลุเว้ย มองทะลุเว้ยมองทะลุเว้ย มองทะลุเว้ย มองทะลุเว้ย เก็บหมด ยัดปะ โอ้ ตาย
Situation is critical. Stand your ground. Defend.
แล้วปืนนี้เป็นปืนที่ดีในระดับหนึ่งเลยนะแต่ว่าผมก็ตายไปหลายรอบอยู่ <laughs> ทุกคนก็ลองไปปรับใช้แล้วก็ไปเล่นเอาเองตามฝีมือนะฮะใครที่เพิ่งครั้งแรกแล้วก็บอกโอ้ยพี่แม่งไม่เห็นเหมือนในคลิปเลยอาจจะอยู่ที่ตัวคุณหรือไม่ก็เพิ่งเล่นก็ได้ไปนั้นมึงไปฝึกมาแล้วเล่นบ่อยๆมันก็จะเหมือนในคลิปแต่จริงๆผมก็ตายบ่อยเหมือนกันเพราะวันนั้นผมแบบ fail มากคือแบบ warm ก็ไม่ได้ warm ไม่ได้อะไรเลยอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ผมด้วยเป็นยังไงมารายงานตัวได้เด้อ